เคยได้ยินว่าเวลาสินทรัพย์ไหนพักตัวนานๆต้องกลับมาขึ้นเร็วและแรงไหมสงสัยไหมว่าทำไมต้องเป็นแบบนั้นเพราะว่าความรู้สึกไงครับ เรื่องเดียวเลย Fear and Greed Index ผมถามคุณแบบนี้ ถ้าเกิดตอนนี้บิตคอยหรือทองคำอ่ะทองคำก็ได้เห็นภาพสุดทองคำ 3,000 กว่า สมมุติว่าพวกคุณทุกคนนะครับมีทุนตั้งแต่ 1,600 ตอน 3,000 กว่าพวกเราจะตัวสั่นอยากได้ทองแท่งเพิ่มไหมมองในเชิงทองแท่งนะลองนึกภาพดีๆ หุยสมมุตินะคุณมี10 ล้าน คุณเข้าที่ 1,600 ไป9 ล้าน 2คุณเหลืออีก8 แสนคุณจะรู้สึกจะเป็นจะตายไหมเฮ้ย 3,400 แล้วมันต้องซื้อให้ได้ว่ะเอาให้ครบ10 ล้านมันต้องอัดอีก8 แสนเราไม่รู้สึกแบบนั้นเราไม่รู้สึกกระวนกระวายถูกไหมเรารู้สึกว่าเฮ้ยมาแล้วนี่หว่าเราก็มีของถือรันได้ยาวๆฉะนั้นนะครับเวลาที่กราฟมันพักตัวนานๆอ่ะมันเลยต้องกระชากครับเพราะทำให้คนพวกนี้ตัดสินใจไม่ทันเพื่อให้เขาคิดไม่ทันว่าเฮ้ยเข้าดีไหมวะเดี๋ยวรอย่อดีกว่าเดี๋ยวย่อแล้วเดี๋ยวเข้านะพอรอย่อมันวิ่งไปเลยครับปึ้ง นั่นคือที่มาที่ Elliott Wave แบบ Model Wave บอกว่าขึ้นปรับเสร็จต้องเร็วและแรงเพราะว่าถ้าชักช้าครับ คนจะตัดสินใจอยากจะเข้า เช่นเดียวกันครับพอมันไปถึงตรงปลายอย่างเงี้ยถ้าไม่มีข่าวดีโถมใส่ ถ้าไม่มีออเดอร์คอยค้ำแบบเปิด order book ดูโอ้โหออเดอร์รอซื้อเต็มเลย ความเชื่อมั่นที่คนอยากจะซื้อต่อจะอยู่ที่ไหนแล้วเขาจะขายใส่ใคร weight มันเลยอยู่ตรงนี้ครับที่เขาบอกว่าขึ้นบันไดแล้วลงลิฟต์เพราะว่าขาขึ้น อุ้ยซื้อมา 1,600 ตอนนี้ 2,100 แล้วทำกำไรดีกว่าเอ้ย 2,700 แล้วทำกำไรดีกว่าแต่รายใหญ่เขาคำนวณไว้สมมติเขาต้องการขายที่ 3,700 เฮ้ยอ่ะโอเคงั้นแบ่งเงินเพิ่มตรงนี้เขาไม่ได้ซื้อทั้งหมดเลยนะครับเขาซื้อเพื่อให้คนเนี่ยรู้สึกอยากจะซื้อต่อซื้อก้อนใหญ่ๆอัดแท่งเขียวใหญ่ๆให้คนรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมาแล้วไงกูอยู่ฝั่งเดียวกับรายใหญ่เว้ยกูอยู่ฝั่งเดียวกับรายใหญ่เว้ยมาดิไปเลยไปเลยไปต่อให้ความรู้สึกนี้มันเกิดขึ้นตลอดเวลาครับ แล้วเวลาที่เขาจะปล่อยของเนี่ยทำไม4ต้องย่อไม่ลึกเพราะย่อลึกคนไม่ซื้อเพิ่มแต่ถ้าย่อตื้นๆเฮ้ยอัดอีกหน่อยเว้ยมันน่าจะไปต่อได้เนี่ยรู้สึกแล้วทริลแล้ว ขั้นนี้ผมเรียกว่า media attention นะ media attention แปลว่าอะไรแปลว่าสื่อทุกสื่อทำข่าวอะอยู่ๆช่อง3ออกข่าวทองคำช่อง3ออกข่าวบิตคอยอะไรเงี้ยจากที่ไม่เคยทำข่าวนี้เลยทำข่าวแต่ดาราทะเลาะกันแย่งผัวเมียกันนะครับผม พอถึงขั้นเนี้ยคนจะคิดบวกมากๆเฮ้ยเดี๋ยวไป 7,000 ทำไงอะเฮ้ยถ้ารัสเซียยูเครนยิงกันไม่จบภาษีอเมริกากับจีนสู้ไม่จบไป 7,000 ทำไงอะเฮ้ยต้องซื้อไว้พอมันเคสเนี้ยครับเขาก็จะปล่อยของได้ง่ายละเขาใช้พวกนี้แค่เพื่อ สภาพคล่องฟังดีๆนะ เขาใช้แค่สภาพคล่องครับ เขาไม่ได้ใช้เพื่อซื้อขาย เขาใช้พวกคุณน่ะในการเข้าออก ฉะนั้นถ้าเขาอยากจะออกออกข่าวร้ายมา ถ้าออเดอร์พอออกเขาออกอยู่ดี ถ้าเขาอยากจะเข้าออกข่าวดีมาออเดอร์เขาพอเข้าอยู่ดีครับ เขาใช้ข่าวเป็นแค่สภาพคล่องครับ อย่าไปทำงานสวนแบบนั้น หน้าที่ของคุณคือตีความ เฮ้ยทำไมช่วงเวลานี้ออเดอร์ถึงเกิดขึ้นแบบนี้วะทำไมช่วงเวลานี้ตลาดถึง move แบบนี้วะนะครับ นี่คือที่มาว่า Elliott Wave อะทำไมถึงต้องมี 1 2 3 4 5 เพราะมันเกิดมาเพื่อให้คุณวางแผนหรือ plan ว่าแบบเฮ้ย ถ้ารายเล็กและรายย่อยและรายใหญ่เข้ามาพร้อมกันจริง ๆ แล้วอะตรงเนี้ยไม่ควรหลุดแล้วนะ ถ้าหลุดอะแสดงว่ามีแค่รายย่อย หรือถ้าหลุดอะมีแค่รายใหญ่ พอหลุดปุ๊บเขาก็เลย cut แล้วไปนับใหม่รอเข้าจังหวะใหม่ แต่ทีเนี้ย พอเขาไม่เคยสอน เขาไม่เคยบอกคุณน่ะ เฮ้ยจำไว้นะ หลุดตรงนี้ stop loss คุณหงุดหงิดปะเวลาโดน stop loss ผมยังหงุดหงิดเลย เฮ้ย อะไรวะ stop loss พอโดนปุ๊บทำไงกูถ่างแม่งเลย นี่ เผื่อเว้ยลงมาได้ไม่ถึง พอลงมาไม่ถึงมันเกี่ยวปุ๊บเป็นไง เผื่อแค่ไหนโดนอยู่ดี จากจะเสีย100,000เสีย1.2 ล้าน ฉะนั้นนะครับ ผมเลยต้องสอนตั้งแต่ความหมาย ไอ้วิเคราะห์แบบนี้เกิดมาเพราะอะไร ศาสตร์เนี้ยทำไมเขาคำนวณมาแบบนี้ คุณจะได้วาง stop loss แล้วเข้าใจ เฮ้ย ถ้างั้นอ่ะจุดแบบเนี้ยออเดอร์ตรงเนี้ยมันรอซื้อไว้ เพื่อโดยแรงซื้อชุดเนี้ยมันส่งให้เกิด high นี้ ฉะนั้นถ้าแรงซื้อรุดชุดนี้ต้องการไปปล่อยของที่สูงกว่านี้จริงๆ มันต้องไม่หลุดกว่านี้แล้ว ถ้าหลุดฉันยอม stop loss แต่ถ้าไม่หลุดมันต้องเกิด new high คุณต้องเข้าใจแบบนี้ครับ ไม่ใช่ว่ามาถึงกลาง trend line ปักปักปักนี่ stop loss นับตรงนี้ fair value gap นี่ diamond fake out ตรงนี้เกิด three drive invert head and shoulder QM QL Quasimodo level ปักปักปัก stop loss เราหงุดหงิดครับ แล้วเราก็จะรู้สึกว่าทำไมกูต้องวางตรงนี้ งั้นวางตรงนี้ต้องเผื่ออีกกี่จุด ต้องเผื่อเท่าไหร่ คุณต้องเข้าใจออเดอร์ทั้งหมดครับ